สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง J Automotive นะครับวันนี้ผมมาเปรียบเทียบกับ Hilux Revo ROCCO นะครับกับตัว High นะครับทำไมต้องเพิ่มเงิน 60,000 กว่าบาทนะครับเพื่อให้ได้ ROCCO มาดูกันครับ ถ้าเกิดว่าเราดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับอาจจะเหมือนกันนะเพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนหน้าเป็นมินิ ROCCO แล้วนะครับสิ่งที่แตกต่างก็คือบริเวณนี้เลยนะ ก็คือตัวด้านหน้าของ ROCCO เนี่ยจะเป็นโลโก้แบบ Eaton นะครับซึ่งด้านในเนี่ยจะติดตั้ง ตัวเซ็นเซอร์กะระยะทางด้านหน้าไว้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขามี Toyota Safety Sense นะครับ แล้วก็กล้อง Panoramic View พวกนี้ก็ในตัว High ก็มีให้นะครับสมรรถนะเครื่องยนต์ต่างๆก็เป็น 2.4 ลิตรเหมือนกันนะครับแรงม้าแรงบิดเท่ากันเลยนะครับแรงม้า 150 แรงม้านะครับแรงบิด 400 นิวตันนะครับในเกียร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างก็คือด้านบนเห็นไหม ตัวคางหมูบริเวณนี้นะครับจะเป็นกล้องนะครับจับเลนนะฮะตรงนี้นะฮะ อาจจะมองเข้าไปไม่เห็นนะครับแต่จริงๆแล้วเขามีกล้องจับเลนไว้นะครับก็ทำงานควบคู่กับ Toyota Safety Sense อย่างที่บอกไปนะครับเป็นกล้องจับเลน ของระบบป้องกันการออกนอกเลนนะครับ โคมไฟหน้าต่างๆก็รมดำเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น bi-beam เนาะ1หลอดเนี่ยให้2ลำแสงนะครับไฟ daytime running light วางตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับกับตัว High แล้วก็ด้านข้างครับสิ่งที่แตกต่างตัว ROCCO นะครับจะได้ยางขอบขาวนะครับแล้วก็ลายแม็กต่างๆเนี่ยจะเป็นเฉพาะของ ROCCO เขานะครับส่วนระบบเสริมความปลอดภัยต่างๆก็มีเหมือนกันนะครับระบบป้องกันล้อล็อกนะครับเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกนะครับ ควบคุมเสถียรภาพในการทรงตัวครับออกตัวบนทางลาดชันนะครับป้องกันล้อหมุนฟรีมีให้เหมือนกันนะครับช่วงล่างเป็นปีกนกอิสระเหมือนกันนะครับทางด้านบนครับ กระจกมองข้างครับหน้า ROCCO เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ กล้อง Panoramic View มีให้เหมือนกันนะฮะ ชายบันไดมือเปิดต่างๆ ถ้าเป็นตัว High นะครับก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับส่วน ROCCO จะมีความพิเศษหน่อยก็จะเป็นสีดำนะฮะ ถัดมาทางนี้เลยนะครับอย่างเร็วๆก็คือ sport bar นะฮะในตัว sport bar ก็คือ ROCCO จะได้ตัวนี้มาด้วยนะฮะ ส่วนตัว High จะไม่มีนะครับ ช่วงล่างต่างๆก็เป็น Superflex เหมือนกันนะครับ ดรัมเบรกเหมือนกันนะครับ ยางขอบขาวนี่ได้เฉพาะ ROCCO นะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือสัญลักษณ์สติกเกอร์ด้านท้ายนะฮะ ROCCO นะฮะ กันชนท้ายของตัว ROCCO เนี่ยเขาจะไม่เป็นสีโครเมียมนะจะเป็นสีโครมที่แบบทำเป็นเทาดำ เป็นสี gloss นะสีเงาเซ็นเซอร์4จุดมีให้เหมือนกันนะกับตัว High นะฮะ แล้วก็มือเปิดฝาท้ายในตัว ROCCO จะมีความพิเศษนะ ก็จะมีกาบขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้องถอยให้นะครับ เซ็นเซอร์มุมอับมีนะฮะ Blind Spot Monitor นะฮะ RCTA ตัวนี้มีให้นะครับ ดู sport bar นะครับ sport bar นี่ติดตั้งจากโรงงานเลยนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะบรรทุกก็ลำบากหน่อย เพราะว่าเราจะหาจุด มัดอะไรต่างๆลำบากเนาะบรรทุกเกยขอบกระบะไปหน่อยก็อาจจะลำบากนะฮะก็ได้ความสวยงามครับ แต่งจบตั้งแต่โรงงาน เพิ่มเงินมาเล็กน้อยนะฮะ ส่วนภายในนะครับ ภายในดูภายในนิดนึงนะฮะ ภายในในตัว ROCCO เนี่ยจะ เป็นเบาะสีดำครับ เดินด้ายสีเงินนะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะ เป็นสีดำนะครับ เพดานต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว High ก็จะเป็นสีครีมปกตินะครับ ROCCO จะแต่งมาจากโรงงานให้เป็นโทนดำนะครับ เบาะหนังนะครับ ปุรูมาจากโรงงานนะครับ ระบายความร้อน เป็นไฟฟ้านะครับ เฉพาะด้านคนขับนะครับ ฐานเกียร์ต่างๆ ก็เป็นสีดำแบบตัว Piano Black นะ Eco Mode Power Mode มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบเสริมความปลอดภัยต่างๆ ก็เหมือนกันนะครับ พวงมาลัยได้ชุดเดียวกันนะครับ ก็ในตัว MID ตรงนี้ผมไม่มีกุญแจนะ จริงๆนะในตัว MID เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ ก็จะมีโชว์ สัญลักษณ์ ROCCO นะครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัติมีให้นะฮะในรุ่นนี้นะครับ Push Start Smart Entry มีนะครับถุงลมไม่แพ้เจ็บไหนๆก็อยู่ที่ พวงมาลัย1เนาะหัวเข่าอีก1นะครับ ก็นับเป็น2นับ3ที่ ขอบเบาะนะครับ4ฝั่งนู้นแล้วก็5ก็คือบริเวณผู้นั่งโดยสารนะครับ แล้วก็6ก็คือม่านเลย6 7ครับ สังเกตได้ว่าตัวแผงประตูจะมีไฟ Ambient Light นะสีเงินเงินสีน้ำเงินเนี่ย ให้เห็นประตูหลังชัดกว่า พอดีแสงมัน flare นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ 64,000 สิ่งที่แตกต่างกันก็คืออุปกรณ์ตกแต่งภายในนะครับ ก็จะให้เป็นสีแบบ ดำเงานะครับ แบบ gloss black พวกนี้นะครับ ก็ให้ความดุดันสไตล์ ROCCO นะ เห็นไหมอุปกรณ์พวกนี้ก็จะรวมมาให้เป็นสีดำเป็นหลักนะครับ ด้านหน้าการออกแบบเหมือนกันเลยนะครับ เครื่อง CC เท่ากันนะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือ Toyota Safety Sense นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ ระบบป้องกันการชนทางด้านหน้าครับ แจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ แล้วก็ระบบป้องกันการออกนอกเลนนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ Dynamic Radar Cruise Control นะครับ ตรงนี้นะครับ ควบคุมความเร็วแบบแปรผันนะครับ คันหน้าช้าเราช้าตามนะครับ ไฟหน้าก็เป็น Automatic High Beam นะฮะ ถ้าเกิดว่าทางมืดสนิทเนี่ยตัวนี้จะมีการเปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับ ก็แตกต่างกันประมาณนี้นะครับ ไฟ Ambient Light ภายในดำนะครับ Toyota Safety Sense นะครับ แล้วก็ Sport Bar สัญลักษณ์ ROCCO นะครับ แล้วก็ล้อแม็ก ผมว่าคุ้มนะ 60,000 กว่าบาท ได้อุปกรณ์ตกแต่งจากโรงงานแท้แบบนี้นะฮะ ก็ยังไงก็ ประมาณนี้นะครับ ชมตัวจริงได้นะครับ ที่ Toyota Demo Auto นะครับ ผู้สนับสนุนช่องนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง J Automotive นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ